เครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation นั้นก็ได้มีการจัดงานการบรรพชาให้กับเยาวชนในโครงการสามเณรปลุกปัญญาธรรมครับ เมื่อวานนี้นะครับเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่าเครือ CP และ True Corporation โดยนายสุภชัย เจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ประธานกรรมการบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีจัดพิธีบรรพชาแก่ 12 เยาวชนที่เข้าร่วมสำหรับโครงการสามเณรปลุกปัญญาธรรมปี 10 ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรมที่โคราชนะครับโดยปรากฏว่าปีนี้ก้าวเข้าสู่วาระครบรอบ 1 ทศวรรษเป็น 10 ปีแห่งความยั่งยืนของโครงการห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกในเมืองไทยแนวคิดความรักจักรวาลภายใต้การดูแลของพระราชภาวนาวชิรญาณวิหรือว่าหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีเจ้าอาวาสวัดมเหยงในการเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระอาจารย์ใหญ่พร้อมกับถ่ายทอดธรรมะแนวคิดความรักจักรวาลรักเรียนเพียรให้ในมุมมองใหม่ที่สนุกและสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายสื่อความหมายของรักแท้ตามหลักคำสอนให้บรรดาเหล่าสามเณรนั้นให้มีคุณธรรมในจิตใจตลอดช่วงเวลา 1 เดือนเต็มครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมการถ่ายทอดสดกิจวัตรประจำวันและการปฏิบัติธรรมทุกวันได้ตลอดเวลาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนยาวไปนะครับจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมก็จะเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆครับผ่านทางช่อง Reality True Vision ช่อง 60 99 และช่อง Reality HD True Vision ช่อง 119 และ 333 และ True ID หรือว่าสามารถชมได้นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ www.truelittlemonk.com นะครับและยังสามารถติดตามชมไฮไลท์ประจำวันตลอด 1 เดือนเต็มได้ทางรายการเรื่องดีๆทั่วไทยครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ